ตลกหลังฉาก ลุงคลิปฮุนเซนปล่อยออกมานี่ก็เล่นกันแรงเกินไปเนาะก็แรงสิแอบอัดมาแล้วปล่อยโชว์คนดูทั้งโลกแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามารยาททางการทูตเขาเรียกเรียลลิตี้การเมืองแต่ที่คนไทยเดือดๆผมว่าเนื้อหาในคลิปมากกว่านะเออใช่เพราะมันไปแตะตรงจุดเปราะบางของคนไทยนี้ล่ะทหารความมั่นคงศักดิ์ศรีชาติพอเจอคำแบบนี้มันเลยของขึ้นง่าย นั่นน่ะสิทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องนี้ควรจะไปโกรธคนที่ปล่อยคลิปมากกว่าผมว่านะถ้าคราวหน้ามีการต่อสายตรงถึงฮุนเซนอีกผมว่าไลฟ์สดไปเลยดีกว่าอย่านะไอ้หนูถ้าถ่ายทอดสดก็ไม่แน่เดี๋ยวคุยไปคุยมาจะเผลอหลุดเรื่องใหม่อีกเออวะลุงแบบนี้เขาไม่เรียกการทูตแล้วล่ะเขาเรียกไลฟ์สดดราม่าข้ามชาติ